สวัสดีครับผมผม JRY นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับโปรเจกต์ใหม่ของ Channel เรานั่นเองนะครับผม ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Marvel Spider-Man นะครับผม ก็เป็นโปรเจกต์ใหม่นะครับ สดๆร้อนๆ แล้ววันนี้เราก็จะมาเริ่ม part ที่หนึ่งกันเลยนะครับ สำหรับใครที่รอเกมใหม่อยู่นะครับผมนี่ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ ที่เราจะเปลี่ยนจาก One Piece มาเป็นอะไรใหม่ๆมั่งโอเคงั้นเรามาเลือกความยากกันก่อนนะครับ มันจะมี ง่ายมากๆ แล้วก็ง่าย หรือว่า normal ไม่รู้ครับ แล้วก็ amazing ซึ่งผมจะเล่น amazing นะ เพราะว่า ถ้าที่ผมอ่านเนี่ย friendly มันดูจะแบบว่า friendly มันดูจะแบบว่า เออเขาบอกว่าอะไรอ่ะ มันแบบว่าเป็น setting ครับทุกอย่างเหมือนเนื้อเรื่อง แล้วก็ไม่ต้องคิดเรื่องโจมตีมาก แล้วผมอยากเอาสักหน่อยแล้วกัน เอาเป็น เอาเป็น amazing แล้วกันนะครับ โอเค พูดมากกับแล้ว เราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ อ้าวมี setting ต่อ ภาษา โอเค ไม่มี ช่างมัน <laughs> แล้วก็ ไปลุยกันเลยแล้วกันครับผม มาเริ่มของจริงแล้ว เดือดนะครับ รอโหลดหน่อย <laughs> เป็นโปรเจกต์สองปีแล้ว โอเค มาแล้ว ยังไม่มานะมีแต่เสียงเดี๋ยวมาแล้ว เป็นห้องของปีเตอร์พาร์เกอร์นะครับผม อ่า และที่เราบอกว่าเวอร์ชันคอมไม่เหมือนกับเวอร์ชัน PlayStation ก็คือมีการ remodel หน้าตาของปีเตอร์พาร์เกอร์ใหม่นะครับ ก็พวกชุดต่างๆที่เพิ่มเข้ามา ประมาณนี้ ห้องอย่างรกนะ ขนาดเคยดูมาก่อนแล้วก็ยังตื่นเต้นอยู่เลยนะครับ เพราะช่วงนี้เพิ่งไปดู spiderman มาแล้วกำลังอินนะครับ มีข่าวของตัวร้ายต่างๆในในภาคนี้ครับ โทรศัพท์สั่น รอยสั่นด้วยเนี่ยวันนี้
All units, level four mobilization. Location, Fisk Tower.
ทุกหน่วยไปรวมตัวที่ Fisk Tower Fisk อย่างนั้นเหรอ เป็นเปิดตัวฮีโร่นะ คือ spiderman นะครับจะเป็นเด็กเก่งนิดนึงนะเป็นเหมือนแบบ เก่งวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยเก่งประดิษฐ์ ประดิษฐ์สิ่งต่างๆเองเนี่ย นี่ก็กำลังเหมือนโมหน้ากากนะ พร้อมลบ ลงเข้าประตู บินค่าเช่า
SWAT is ten eighty-four at Fisk Tower. All units stand by.
เอ่ ออะไรวะเนี่ย
Warrant is en route.
บล็อกสิบ ถนนแปดสิบสี่มั่วนะครับเนี่ย ไปแล้ว ไปดิ โหโคตรเท่เลยอ่ะ อาร์ อาร์ ที เนี่ยไหนวะ มีปะ ไม่ใช่ผิดอัน อ่ะก็ถูกอันนี้ อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว เฮ้ย มันโหดยากจังเอ้ย มันต้องไปตรงไหนเนี่ย
Captain Watanabe.
Did you take him down yet?
No.
เอ่อผู้ กองวัฒนเบะ
We're at Fisk Tower, but still waiting on the warrant.
Mind if I join in on the fun?
ทำให้ร่วมสนุกด้วย
You know how his lawyers are.
ไหม
This one needs to go by the book.
เอ่อนาย รู้จักทนายฉันใช่ไหม
Come on, Yuri. I've been waiting eight years for this.
เอาหน่าอยู่นี่ ฉันรอเวลานี้มาเป็นปีแล้วนะ
You really want to help? Head to Times Square.
นายอยากช่วยจริงงั้นเหรอ
Sounds like his guys are trying to keep my backup from reaching the scene.
ไปที่ไทม์สแคว ร์ เหมือนจะมีคนเอ่อ
You got it. Almost there.
มั่วนะครับวันนี้อ่านไม่ทัน <laughs> เฮ้ยผมโหนอะไรวะเนี่ย โอ้ยโหส่งเด็กครับ ไม่ทำไมมันโหนให้ผมออโต้อะตอนที่มันดึงอะ โอ้ยจึ๊บ อ่ะผมเริ่มเป็นแล้ว
Uh, hello?
สวัสดีครับ
Parker,
ปาร์เกอร์งั้นเหรอ
where are you? We must run through the demonstration at least once before the grant committee arrives.
อ๋อหัวหน้างานแล้วครับ
Uh, yes. Sorry, yes.
ได้ครับ
Dealing with a personal issue.
เอ่อ
I'll be in soon, promise.
เดี๋ยวผมกำลังไปนะครับสัญญา
Ugh. Better wrap this up quick than get to my real job.
สงสัยเราต้องรีบจบมันเร็วๆทุยเร็วๆแล้ว <laughs> เมื่อไหร่ถึงวะเนี่ยหรือว่าผมโหดกากวะ อ๋อกด X เออกด A มันจะเป็นการพูดนะ
Looks like Yuri called in the cavalry.
เหมือนยูริจะเรียกกำลังเสริมมานะ อุ้ย แหมสงสัยต้องลดกราฟิกกันหน่อย ยิงกันรัวเลยครับตอนนี้
We need more backup! ten thirty-two, Times Square.
พวกเรา ต้องการกำลังเสริม
Officers under fire.
ทางไฟกำลังถูกโจมตี
Bring in the hammer.
ส่งซ้อนหน่อย ไปไหนแล้ววะ หัวนะครับ เพราะว่ามันส่ง ค้อนมาแล้วยังไงล่ะ ลบ ปึ้ม เดือดเดือดนะครับ มันต้องเป็นคิวของเพื่อนบ้านที่แสนดี
Guys, who's ready for their hot, fresh cup of bodily harm?
ว่าไงเพื่อน อะไรอะ Spider Sense to Dodge กด B หลบนี่ไง
Gotta warn you,
เฮ้ยโอ้โหอย่ายุ่ง
I'm feeling punchy. Next customer.
นี่ไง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 เสยคางโอ๊ยโอ๊ย Spider Sense มั่วละมั่วละอุ๊ย <laughs> ลำลำอุ้ยลำอย่างเดียวลำอย่างเดียว
This doesn't look good.
นี่มันดูแย่แฮะอ่ามีอาวุธนะครับตอนนี้เออ B กับสไลด์เพื่อหลบ
Somebody just shoot him!
อาร์ บี อาร์ บี คืออะไรวะอ๋อโอเค
Man, Fisk has a lot of guys on his payroll.
อาร์ บีคือยิงใหญ่อุ้ยผมโดนโจมตี
Get behind him!
นี่ไงนี่ไงอุ้ย <laughs> เฮ้ยมั่วแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไงมันจะขึ้นแอร์ไงวะโฮอ๋อโฮ
Spider-Man, what's your status?
นี่ไงแล้วก็ air combo เอ้า
Almost done here. You?
ไม่เห็นต่อ เลย
We're about to go in.
Be there soon.
พวกเรากำลังไป
Can't wait to see Willie's face when you slap the cuffs on him.
โอ๊ย ชิบหาย มึงอะไรเนี่ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงปึ๊บได้แล้วผมเริ่มเป็นแล้วผมเริ่มเป็นแล้วโอ้ย
Okay, Yuri, all done.
โอเคยู ริ
What's happening?
ตอนนี้เสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นโอ้ชิป
Yuri? Yuri!
<laughs> เล่นโคตรกากเลยผมอึ๊บ
I knew Fisk wouldn't go quietly.
ดูฟิกไม่อะไรวะไม่อะไรวะ <laughs> ปึ๊บเดี๋ยวผมขอ stop เกมแป๊บนะครับโอเคเดี๋ยวผม setting อะไรกันเดี๋ยวผมกลับมาครับผมมาแล้วนะครับตอนนี้กลับมาแล้วผมไปปรับกราฟิกมานิดหน่อยให้ลดลงนิดนึงนะครับมันจะได้ไม่ไม่กระตุกแบบเมื่อกี้เอาละเราจะถึงแล้ว Fisk Tower มีการก่อจลาจลขึ้นนะครับสู้กับตำรวจลูกกระจอกของพวกฟิกนะครับ
Get more backup and lock down the airspace.
เอากำลังเสริมมาเพิ่ม
Yuri, you okay?
If he makes it out of that building, we're gonna lose him.
ยูริน โอเคไหม
I'm gonna go, uh...
เอ่อฉันกำลังจะเข้าไปอยู่พอดี
Do your thing.
ทำสิ่งที่ได้ต้องทำรู้เรื่อง
Ace the day, Willie.
อันนี้วิลลี่อ่านทันแบบผมมั่วครับสวัสดี
Heads up. Hey, where you going?
นี่นายจะไปไหนเนี่ยเอาละเข้ามาแล้ว
Okay. I'll clear a path.
เจอตัว
Follow me. Get out of here, Spider-Man.
Follow me
We got this.
แล้วก็เว็บสไตล์อะไรอะ focus damage ไม่รู้เลยโฟกัสเออเขา air combo
Sorry to break it to you, but you do not got this, buddy.
ก็ทีที่ต้องหยุดสิ่งที่พวกนายทำกันอยู่นะ
He's gonna mess everything up! Oh, thanks for the confidence boost, guys.
นี่ไง อุ้ย นี่ไง นี่นี่นี่เฮ้ย อุ้ย จึ๊บจับ
I guess this is what they call a hostile workplace.
นี่อ่ะนี่อ่ะแตกดิ ติ้ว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  โอ้ยโอ้โห มั่วจัดเลย มั่วจัดเลยมั่วจัดเลย นี่ไงจึ๊บ โดนไปดิแตก เอ้า focus bar ชิวๆกดลงก็ฮิวโอ้แจ๋ว ผมกดอะไรของผมอ่ะ <laughs> โคตรจะไม่ชินเลยวะ แอล ที
Gotta take those shooters out.
จุดพอย นี่ต่างหาก นี่ต่างหากที่ต้องทำ แอล บี จึ๊บ จิ้ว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  โอ้โหมั่วจัดเลยผม <laughs> ขอเวลาขอเวลาเรียนรู้แป๊บนึงนะเฮ้ยไม่ใช่แล้วเฮ้ยไม่ใช่แล้ว อุ้ยโอ้โหอุ้ยอุ้ย เฮ้ย spiderman เรื่องนี้กากจังเลย แล้วอยากจะอยากจะเล่นนะโหมด hard เนี่ยอยากจะเล่นนะ
I think that's all of them.
ไปไหนกันหมดแล้ว อ้าวหมดแล้วนี่หว่า
Come on, come on!
มานี่มานี่
They shut the elevators down!
มันปิดลิฟต์
Take the stairs!
ต่อไปบันได
I prefer a more direct approach.
เออฉันชอบทางตรงมากกว่า <laughs> โอเคไปกันเลย กด L
Spider-Man, status.
Heading to the upper floors and hoping nobody turns on the elevators.
เพื่อ ปีน กำลังขึ้นไปชั้นบน หมอยังไม่มีใครเปิด
Our choppers are taking fire.
ลิฟต์นะ
Looks like Fisk has armed men on every floor.
ไหนวะ
He's desperate.
And he's hitting us with everything he's got.
I have to find him and end this.
ฉันจะไปอยู่มันเอง
Not yet. We just picked up chatter. They're wiping all their data servers.
อ่านผมอ่าน แปลไม่ค่อยออกนะ
We need that evidence if we want to put him away for good.
ขอโทษที
Okay, server room it is.
โอเคเรากำลังจะไปที่ server room
Call from May.
สีเท่าแอนครับ
Better answer.
โทรไปจากป้าเมย์ รับรับสาย
Uh, hi, Aunt May.
สวัสดีครับป้าเมย์
What is all that noise?
นั่นมันเสียงอะไรนะ
Watching a superhero movie.
เออผมดูหนังซูเปอร์ฮีโร่อยู่ครับ
What's up?
I just wanted to make sure we're still on for dinner tomorrow night.
ว่าไงครับ ป้า ป้าอยากรู้ว่าเราจะมากิน
Totally.
ข้าวด้วยกันตอนกลางคืนไหม
Uh, listen, I gotta go.
เอ่อฟังนะครับป้าเดี๋ยวผมกำลัง
Well, okay.
ไป
Love you.
Love you too.
เอ๊ะรักหลาน นะ
That's my cue.
รักป้าเหมือนกันครับ กดยังไงนะผมลืมอย่างอย่างนี้หรือเปล่านี่ไง นี่อ่ะนี่อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย นี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะจึ๊บจึ๊บจึ๊บ เฮ้ยปั๊บปั๊บปั๊บผมเริ่มเป็นแล้วผมเริ่มเป็นแล้วผมเริ่มเป็นแล้ว ไหนวะ อยู่นี่ไง เฮ้ยจุ๊บ โดนมาซะนี่แหละแตก โอ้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  ไปชินยังชินกดวันพีซอยู่ครับตอนนี้ จุ๊บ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  โอ้ยมาต่อ อะไรอะ focus bar finish enemy โอเคไหนดูดิ
Hold him so he can't jump around.
โอ้
How exactly do you think this ends well for you?
พีกับ Y เหรอ ก็คือ finisher นั่นเองนั่นเองนั่นเอง นี่อ่ะนี่อ่ะ finisher มาอีกแล้ว
On to the next one.
อ๋อมา ให้ใช้เรื่อยๆครับแต่
Regret your life choices yet?
อย่างนี้ก็ ฟรีคิวดิ อุ้ยเมา เมาอุ้ย เอ้ยมึงมึงบังอาจมาก นี่อ่ะ นี่นี่นี่อ่ะนี่ จึ๊บ จึ๊บจับเปี้ยงเปี้ยง นี่อ่ะแล้วก็กด V บอกว่าตาม จบ
Gotta find that server room before there's no evidence left.
เออฉันจะไปที่ห้องควบคุม อย่างโด่วนจีเลย
If I go in this way, they'll destroy all the evidence.
เดี๋ยวฉันเจอนี่แล้วจะต้องไปยังไงต่อเอ่ย
I should look for a sneaky way in.
อ่า เพื่อยิงศัตรู เออเข้าทางไหนนะจำไม่ได้อ่ะ ฉันต้องเข้ายังไงอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
There we go.
อ่าโอเคเจอแล้ว
Huh, it's like my own private ventrance.
เหมือนเป็นทาง เดินสำหรับฉันคนเดียวเลย
Fisk may be a dirty criminal, but he has remarkably clean air vents.
เนี่ย มั่วนะคนนี้ ไม่ถ้าพูดอย่างนี้มีเวลาทำความสะอาดท่อแอร์ด้วยนะ
Hurry up. The boss wants everything erased. Can't make it delete any faster.
เรียบร้อย
They're so cute when they're oblivious.
เออเขาเรียกว่าอะไรนะอย่างเงี้ย
Come on. Halfway there. Just need another minute or two.
เฮ้ย
You think the cops know where we are?
ผิด ทางป่ะนะ มา ทางนี้เออ
Don't worry about out there. Worry about in here.
ผมผมไม่ได้ฟังกันนี่ <laughs> มัวแต่โฟกัสอยู่มาทางไหนนะเมาวาย
Is this tech support? I forgot my password.
ว่าไงไอ้หนูอุ้ย
Spider-Man! Don't let him near the console!
สไปเด อ ร์แมนอุ๊ยจุ๊บ นี่อ่ะ
Teach you respect!
เนี่ย
Hold him back!
อย่าเสือกอย่าเสือกด้วยขอร้อง
Warning. Full deletion imminent.
จุ๊บจับจุ๊บจับ
Go! The system's still purging.
แตกหนึ่ง
And I thought the I T guys at my last job were rude.
นี่อ่ะ นี่อ่ะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บต่อเนื่อง จวบจวบจวบมั่วแล้วไอ้หนู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุ๊บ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  ยิวก่อนเลย อืม นี่อ่ะนี่อ่ะ โอ้มั่วแล้วอีกแล้ว
Ten seconds remaining.
เก้าวิเก้าวิ
Gotta access that console before everything's gone.
Five seconds until deletion.
ยังไม่ชินปุ่มนะตอนนี้
Let's see just how good their security is. Aw, you guys forgot the latest kernel patch.
เหมือนน่าจะลืม
Hiding in the server room.
หลบอยู่ห้องควบคุมงั้นเหรอไอ้
Coward.
ขี้ขลาด
Even for you.
Says the guy frantically erasing his search history.
เป็นนายตลอด
After all these years, you're still just an ignorant child.
พูดแต่คนที่ อะไรวะ อารมณ์ประมาณ ว่า
True, but that's part of my charm, isn't it?
ช่างมันแล้วกัน โอเคเรียบร้อย
Damn you.
ชิบหายเลย
Get that door down now!
เปิดประตูมันอันนี้ เออ X
Get past him. Destroy everything!
O Y อ๋อโอเค เดี๋ยวเรื่อง
Look around you.
นี่ไง
I did this.
ปุ๊บ
What have you ever done that mattered?
O X โอ้ย ลบกัน
Well, there was that time I took down a pompous, overstuffed crime lord before breakfast.
อ้าวไม่เห็นได้เลย นี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะ นี่อ่ะ
Without me, the scum I kept in check will run rampant, and it'll be your fault.
O X อุ้ย เกือบ นี่อ่ะ ขอขอสมาธิ
Been a long, tough road, Fisk.
แป๊บนึงครับ
Almost sad to see it end.
ผมกำลัง อุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
Mere bravery.
อุ้ยจึ๊บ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 
Well, get ready for the main event.
นี่อ่ะ นี่ไง และกูเป็นแล้วไง กูเริ่มเป็นแล้วไง จึ๊บจับ นี่ แล้วก็โดนเข้าไปดิ <coughs> finisher แล้วก็กะซะเอ่อทุยกระชากไส้ นี่ระเบิด แล้วมาข้างบนแน่เลย
Yuri, an explosion just...
I saw it.
ยูริระเบิดน้ำมัน ฉันเห็นแล้ว
Fisk could have the whole place wired.
คลิก มัน
I'm sending in a bomb unit.
จะลองรถ
I'll make sure no one gets in their way.
ต้องการคนมาเพิ่มหรือเปล่า แต่ก็ไม่ถูกเหมือนกัน นี่ไง ตัวคุณให้ นี่ไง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  ปับ ปับ
I think that's all of them.
แตก หมดยัง หมดแล้วนะครับ ทางไหนต่อ ลิฟต์ป่ะไม่ใช่อ๋อทางนู้น โง่ โง่
It's clear. Move up!
เอ่ออิสเคียเข้ามา
Hey guys,
เลย
I guess bombs are part of Willie's getaway plan?
เอ่อมันระเบิดมันวางแผนจะ ระเบิดที่นี่นะ
Sounds like they're trapped.
You go after them.
ฟังเหมือนเป็นกับ ดัก
We'll look for the bombs.
นายไปจัดการพวกมันเดี๋ยวเราไปดูระเบิดเอง รู้เรื่อง คุณตำรวจเฮ้ย
Everyone clear out!
อะไรวะนายไปช่วยคน
Evacuate the building!
ฉันจะไปดูตำรวจเองประมาณนี้ครับ เรียบร้อย หนึ่ง
I heard more people back that way.
ทางไหน ต่อ
I'll find them.
มีคนอยู่ข้างในนั้นอีกนะคะประมาณนี้ปะ ฉันจะไปช่วยเอง ทางไหนวะ หลงแล้วเนี่ยอ่าทางนี้ แอนฉันหนีไม่ได้
I'll lift it. When you're free, get out fast. If you can walk, help the injured.
เดี๋ยวผมยกขึ้นแล้วคุณก็รีบออกไปเลยนะ
Got it?
นี่อ่ะ อุ้ยตกมาเพิ่มกำซัด โดยซับโดยซ้อน เอ็ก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  ยิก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  ไปไปไป เดี๋ยวจะไม่ไหวแล้วเดี๋ยวมันจะร่วง <laughs> นี่ไง ขอบคุณค่ะ เขา ทำได้
Okay, Willie. Coming your way.
เดี๋ยวนี้ กำลังไปแล้ว
Spider-Man, it's Yuri.
How we doing, Captain?
เออ
Could be better. Our choppers took a beating.
จะต้องไปทาง ไหนอ่ะ
We just had to ground our last one.
โอเค
If Fisk calls in a chopper, we have no one to stop it from landing.
And no one to chase him if he flies away.
เอ อ
Why do I get the feeling that's what he was planning all along?
มันรู้สึกเหมือนวางแผนนี้มานานเลยก็เพราะว่าฉันทำมานานเนี่ยแหละ
Because he probably was.
โอเคลงมาแล้วแจม
Damn. Yuri, get E M Ts up here, fast!
We're trying.
มันวิ่งยังไงวะ spiderman อุ้ยบาตูก้านะครับ
Uh-oh.
โอ้โอ
Incoming!
ปุ๊บ
I'm gonna blow your brains out.
นี่ไง มันไม่ใช่ของ เล่นนะน่ะ
That's enough out of you.
อุ้ยโดนไฟลวกอ่ะ
More rockets?
ชิบหายแล้ว
A little excessive, don't you think?
อุ้ยจ๊วบ อาตาเอ๋
Get ready for some pain.
นี่ไง นี่ไง ต้องขูดเข้าไปอย่างนี้แล้วก็เสยนะครับแล้วก็กระแทก กระแทกกระทันตีบ แล้วก็หมดอย่างโอ้ย
What? Is it National Rocket Day or something?
เวนนี่ เกินไปแล้ว
Keep them on the ground or we don't stand a chance.
นะมันไม่ใช่แล้ว นี่ฮะนี่ฮะน้อง แต่งง่ายจัง ไม่อะไรของเนี่ย
Man, how'd the bomb squad guys get through this?
เออ อะไรวะ ไหนอะ ไฟเดอะบอมอ๋อเราก็หาสิ เออทางไหนต่อ ไปทางนี้ กดขึ้นไปยังไงอะ โอเคถูกทางแล้ว
Settle down. I've got enough for everybody.
จุ๊บ อุ้ยอุ้ยเจ๊เจ๊ นี่อ่ะ เออ นี่นี่ มันต้องอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ต่างหากเฮ้ยอุ้ยไอ้โหเหี้ยตีแรงด้วย ตีแรงด้วยเหรอ นี่อ่ะนี่อ่ะ
Okay, room is clear.
โอเคห้องเคลียร์
Bomb squad must be somewhere ahead. Hope they're okay.
เปิดอยู่ไหนนี้ ไป มาคาสิน
You guys all right?
คุณนายโอเคไหม
We were just about to call for backup.
เรากำลังเรียกกำลังเสริม
I think I'm it.
จะคิดว่าเขากำลังมา
Lead the way. We'll be right behind
มาตามเราเออนำไปก่อนเลยเราจะดูหลังให้
you. Heads up, boss.
เขากำลังเข้าไปบอส ไปเดเซน ว่าก็ให้ไม่ได้แดก ไอ้ชิบหาย ล่อซื้อไปแล้วเอ่อกด N กด U front your back เว็บไซต์ B อ่าโอเคลอด ดัก
So you guys were in bed with Fisk all along?
นี่ต่าง หาก จวบ
Oh no, I'll never get that image out of my head.
จวบมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่นะคุณตำรวจจวบมาให้
So your plan didn't work.
ได้ดิได้ดิ
On to plan B, getting kicked in the face.
โอเค งั้นเราไปแผน B กัน นี่อ่ะนี่อ่ะอย่างเงี้ยแผน B เฮ้ยโอ้โหโอ้โหเจ็บเจ็บ โอเคได้แล้ว นี่อ่ะนี่อ่ะ ส่วนไอ้หนูนี่โอ๊ยโอ้ยติด เฮ้ย มั่วแล้วเนี่ย มันวิ่งยังไงวะ ใครก็ได้บอกผมที โอเคจบ
Hey, Yuri. Looks like some of your guys were on Fisk's payroll.
ดูดิ เหมือนฟิกมันจะ เอ่อล่อซื้อ
Good news is, they were Willie's last line of defense.
คนของเราไปนะ ครับ
I'm right outside his office.
Take him down, now.
จัดการเลยเขาเดี๋ยวนี้
With pleasure.
ตามรับสั่ง มาแล้วนะครับห้องบอส เฮ้ยตึง <laughs> หรือผมควรเล่นแฟน friendly ดีวะ <laughs> สนุกจะเดือด
Writing your memoirs? Don't forget the hyphen between spider and man.
<laughs> เขียนไดรี่อยู่ เหรอ ลืมเขียนขีดระหว่างสไปเดอร์ กับแมนด้วยนะ
Get the chopper ready. I won't be long.
ใช้เวลาไม่นานหรอก
I'm surprised you made it this far.
<laughs> ฉันตกใจที่นาย มาไกลขนาดนี้
But your foolishness
แต่ว่าความ โง่ของนายอ่ะมันจะจบที่ตรงนี้แหละ
ends now.
เอาละ
Uh, you do know I can still see you, right?
นายรู้ใช่ไหมว่าฉันยังเห็นได้อยู่
Eight years of this insolence.
แปดปีที่ฉันเตรียมสิ่งนี้ไว้ให้
Oh, for me? You shouldn't have!
สำหรับฉันเหรอ นายไม่ว่าควรทำอย่างนี้นะ
Gotta wait for an opening.
อุ้ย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 ไปใจใจใจ
It's reloading.
เอล บี
What are you doing?
มาก็ให้ใจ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 โอเค แอล บี นะครับ ฟาดเข้าไป หมู อ่ะ
How is this happening?
เกิด ขึ้นได้ไงเนี่ย
What's wrong, Willie? You seem angry.
I will destroy you!
เกิดอะไรขึ้นเฮลี่นายวิลลี่นายดูแบบโกรธนะฉันจะ จัดการแก
Take your best shot.
อ๋อ หวดคืนไปนะครับ
That gave me an opening.
นี่ไงนี่นี่นี่ไงวิลลี่เฮ้ยจ๊ะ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 โอ้โห เฮ้ยคุยไปกระทิงคุยไปกระทิงเลยคุยไปกระทิงเลย นี่ไง เฮ้ยจุ๊บ จุ๊บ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  อุ้ยได้อยู่นะครับหมดพอดี นี่ไง เฮ้ยอุ้ย อะไร เฮ้ยอะไรเนี่ย เอ้ยอุ้ยเกือบไอ้ไหน นี่นี่ไงนี่ไงอุ้ยขอคาซีน ตกใจหมด กระแทกโอ้ย นัวนะครับตอนนี้ อุ้ยลอย ไอ้คอแขก
You are everything that's wrong with this city!
นายเข้าใจผิดเกี่ยวกับเมืองนี้
Huh. I was gonna say the same to you.
อะไรนะ ฉันก็จะพูด เหมือนกันกับนายอยู่
You know what to do, men!
Surround him!
นายทำอะไร อะไร ลูกกระจอกเฮ้ย
Everybody engage! Bring him to the ground!
มันโอ้ยมันยากไปไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้ย เราจัดการลูกกระจอกก่อนครับรู้สึกว่ามันจะเกะกะกันแล้ว เฮ้ยโอ้ โอ้ยโอ้โหสมจังหวะ เราต้องการโฟกัสบาร์แบบด่วนจี
You fools! Trained to fight, so fight!
เฮ้ย
He's too fast!
นี่ไง
What do I pay you?
Set the bar!
เฮ้ย
No! I can handle myself!
นี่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  นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจ๋งแจ๋วเหรอเฮ้ย เฮ้ย โอ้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  เฮ้ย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  โอ้ยโอ้โหไอชิบหายกูเพิ่งจะบับโอ้ย เฮ้ยนี่ไงโอ้ยอืมเฮ้ยโอ้ยสามจังหวะไอ้เหี้ยเฮ้ย
Where are the reinforcements?
Don't know, boss.
นี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะนี่ไง ฮึบ หลบก่อนเลย เอ้ย ได้พอดีพอดี เฮ้ย หลบหลบหลบ ได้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 เด็ดได้เด็ดได้เด็ดได้เด็ด ได้ดิ เฮ้ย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 จิ้ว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  จิ้ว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  เราสเต็ปแบบว่าไก่จิกนะครับ เฮ้ย จิ้ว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  เฮ้ยไอ้เหี้ยโดนไฟ จะตาย โอ้ย โอ้ยมันทุ่ม บีบี บีข้างนี้โอ้โหเกือบ เกือบกดผิดนะครับ กระทืบ โอ้ย นัวเกิน อันนี้อะไร Y ต้องกดย้ำๆนี่ขอโทษ เราเนื้อกดค้าง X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  มันจบแล้วนะครับฟริก
So, should we kiss now?
เราเราจูบกันเลยไหม
Yeah, maybe later.
อ่าบางทีคราวหน้าแล้วกันนะ แหม่ ดูจริงๆ เรียบร้อยนะครับถูกจับคิงพิน
Finally off to Rikers, huh? You know, I think you've got more enemies in there than I do.
ในที่สุดก็ได้ ไปไลเกอร์ใช่ไหม
If you think this will be more than a minor inconvenience...
ฉันอยากรู้จริงๆว่า อะไรวะ
Whoop, gotta go. Hey, good luck, Willie.
อ่ะต้องไปแล้วสิ
<laughs> I have a feeling you're gonna need it.
ช่วยดี วิลลี่
Idiot! I'm the one who kept order in this city!
ไอ้โง่ ฉันเป็นคนที่คุมเมืองนี้ไว้
One month! In one month you wish you had me back!
หนึ่งเดือนเท่านั้นแหละ หนึ่งเดือนนั่นแหละนายอยากได้ฉันกลับ
The Kingpin is heading to prison.
<laughs> คิงพินก็มาคุยแล้วจบ
End of an era.
ยุคของคิงพิน
I feel like I should celebrate. Maybe take a vacation.
รู้สึกว่าต้องฉลอง ร้อยนะครับ จบ เดี๋ยวอ่ะ โคตรตึงเลย <laughs> เอ่ออุ้ยอะไรอะ skill tree ไม่ใช่ อันนี้อ่ะ โอเคไหนดูดิ โอเค โอเค อันนี้คือป้องกัน หลบแล้วสวน โหที่ คืออะไร เวียง เอ่อเรามี skill อะไรอ่ะ มีหนึ่งอืม perfect dodge เหรอ perfect dodge เอาอันนี้ก่อนดีกว่า เพราะว่าผมไม่ไหวดูตรงละ <laughs> โอเคนะครับผม คลิปแรกก็จบไปประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับ งั้นสลับโอ้ชุดข้ามมาเลยว่ะ โอเคครับ งั้นสำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ part สองนะครับผม ถ้าใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์กำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม bye ครับ